สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับตามการคาดการณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเลนี่โยโรแล้วก็ราสมุสฮอยรุนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะมีการพลาดการลงสนามช่วยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกี่นัดหลังจากนี้นะครับคือในรายของทางฮอยรุนเนี่ยจะกลับมาได้เร็วกว่าแต่ในรายของเลนี่โยโรเนี่ยจะต้องพักยาวประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับโดยที่โปรแกรมคร่าวๆที่ Sky Sport มีการคำนวณออกมานะครับว่าเกมไหนบ้างที่ฮอยรุนแล้วก็โยโรจะพลาดการลงสนามนะครับเรามาดูกันโดยมีการคาดการณ์ออกมานะครับสำหรับเกมพบกับซิตี้ทั้งคู่เนี่ยพลาดแน่นอนนะครับทั้งฮอยรุนแล้วก็โยโรแล้วก็วันที่สิบหกนะครับเจอกับฟูลแลมก็น่าจะพลาดทั้งคู่เช่นกันนะครับแล้วก็พบกับไบรตันก็พลาดลงสนามทั้งคู่แน่นอนถัดไปเดือนกันยานะครับพบกับ Liverpool ในช่วงเวลานั้นเนี่ยโยโรน่าจะยังไม่พร้อมนะครับแต่ว่าฮอยรุนเนี่ยใกล้ที่จะกลับมาแล้วแต่เชื่อกันได้ว่ายังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะฉะนั้นก็ตีไปว่าไม่พร้อมทั้งคู่นะครับพอเข้าสู่วันที่สิบสี่นะครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันคราวนี้แหละนะครับฮอยรุนน่าจะพร้อมเพิ่มขึ้นละนะครับโปรแกรมมันห่างกันนะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบสี่ในช่วงช่องว่างระหว่างนั้นเนี่ยนะครับเชื่อกันได้ว่าฮอยรุนน่าจะกลับมาแต่โยโรก็ยังรักษาตัวต่อไปขยับมาอีกครับนอกเหนือจากนั้นจนถึงโปรแกรมพบกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็อาจจะเป็นเวสต์แฮมในเดือนตุลาคมวันที่ยี่สิบหกหรืออาจจะเป็นแมตช์พบกับเบรนท์ฟอร์ดอาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายที่ต้องนับวันกลับมาของโยโรได้ละนะครับประมาณเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดกับเวสต์แฮมเนี่ยเชื่อกันได้ว่าโยโรน่าจะเริ่มกลับมาฟิตซ้อมกับทีมได้ตามปกตินะครับแต่ว่าเรื่องของความพร้อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยก็ต้องให้เวลากันต่อไปนะครับก็สรุปแล้วโยโรเนี่ยจะพลาดเกมสำคัญหลายเกมนะฮะก็มีซิตี้ Liverpool สเปอร์วิลล่าแล้วก็ทีมอื่นๆที่บอกกันไปตามรูปภาพนี้แหละนะครับก็น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายมากๆนะฮะเราก็กะว่าซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นตัวคาดหวังได้เลยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าโชคร้ายจริงๆที่ตัวนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล่นงานก่อนในช่วง pre-season นะครับเรื่องต่อมาครับอาการบาดเจ็บของเลนี่โยโรเนี่ยว่ากันว่าทางสโมสรพยายามเก็บข้อมูลรายละเอียดเป็นความลับเนื่องจากว่ามันจะมีผลกระทบต่อการไปเซ็นนักเตะรายอื่นๆในตำแหน่งกองหลังตัวกลางอย่างเช่นเดลิกนะครับสมมติว่าเราสนใจ นักเตะรายชื่อ A แล้วก็เราเนี่ยพยายามเจรจามาแบบต่อเนื่อง พยายามแบบว่าขอลดราคา พยายามต่อรองเรื่องของเม็ดเงินไม่ให้แพงจนเกินไป แต่พอมาวันหนึ่งนักเตะที่เรามีอยู่มีอาการบาดเจ็บนะครับ และก็รายอื่นๆก็มีคุณภาพที่ยังไม่ดีมากพอ สโมสรของนักเตะที่ชื่อว่า A เนี่ยนะครับ เขาเห็นสถานการณ์ดังกล่าวของแมนยู เขาก็จะมีอาการตรงที่ว่าเขาจะไม่อ่อนข้อให้กับ Manchester United แบบง่ายๆ เพราะว่าเขารู้ว่าแมนยูเนี่ยต้องการนักเตะรายนั้นของพวกเขาต้องการนาย A เข้ามาร่วมทีมไม่ได้ เพราะว่านักเตะของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แย่นะครับ ทั้งเจ็บแล้วก็ฟอร์มไม่ดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เชื่อกันได้ว่าในดีลของเดลิกเนี่ยทางบาเยิร์นเนี่ยเขาก็รับทราบแล้วแหละนะครับว่าทางแมนยูเนี่ยพยายามขยับเข้ามาพยายามเพิ่มน้ำหนักเกี่ยวกับดีลนี้ในการคว้าตัวนะครับทำให้แน่นอนมันต้องมีเรื่องของผลเกี่ยวกับการต่อรอง แล้วก็ทำให้บาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ยอมอ่อนข้อแบบง่ายๆเพราะว่าพวกเขารู้ว่าแมนยูเนี่ยต้องการเดลิกเข้ามาร่วมทีมนะฮะทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะเกี่ยวกับจุดนี้นะครับคือมันก็ยังมีทางเลือกอื่นๆนะก็คือแมนยูก็อาจจะไปให้ความสนใจนักเตะรายอื่นนะครับประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้นะครับทีมอื่นเขาก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าแมนยูต้องการกองหลังรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกเนื่องจากนักเตะที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็รายที่มีอยู่ก็คุณภาพยังไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบไม่รู้สึกกดดันแล้วก็เหมือนกับมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องของการต่อรองแล้วกันนะครับมีน้ำหนักมากกว่าผู้ซื้ออย่างแมนยูนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับเทนฮากแล้วก็ทีมงานเนี่ยล็อกเป้ามาเป็นเดลิกแล้วอะในตำแหน่งกองหลังตัวกลางการไปเปลี่ยนเป้าหมายอีกเนี่ยมันก็ยากทางสโมสรก็มีการติดต่อเงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันได้แล้วกับทางเดลิกนะครับการเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ยมันก็อย่างที่บอกกันไปมันมีโอกาสแต่ว่าตอนนี้ยากมากๆนะครับซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยทางสโมสรจะไม่ปล่อยให้มันแบบหลุดออกมาอีกนะครับแค่มีการบอกเบื้องต้นว่าโยโรเจ็บกี่เดือนแค่นั้นพอแต่ว่ารายละเอียดว่าเชิงลึกนะฮะว่าต้องพร้อมตอนไหนอะไรอย่างไรเนี่ยสโมสรจะไม่บอกนะครับก็ต้องรอเอริก เทนฮากแหละเป็นคนบอกเองนะครับพยายามเก็บเป็นความลับให้แน่นที่สุดนะฮะถ้าเกิดความลับโดนเปิดเผยหมายถึงความลับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโยโรนะโดนขุดออกมาอีกสื่อเอามาแฉอีกเนี่ยแน่นอนแมนยูในช่วงนี้นะครับเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นะซัมเมอร์นี้นะการซื้อกองหลังตัวกลางก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นเพราะว่าทีมที่เป็นเจ้าของสัญญาเนี่ยเขาก็จะมีการเล่นตัวหน่อยๆนะฮะแล้วก็จะเป็น ฝ่ายแมนยูนี่แหละที่จะต้องเดินเข้าหาเพราะว่าเขารู้นะฮะว่าแมนยูต้องการกองหลังรายใหม่เข้ามาทดแทนนักเตะที่เจ็บแล้วก็มีปัญหาเรื่องของฟอร์มนะครับส่วนในรายของโทบี้ครอยเยอร์นะครับตอนนี้เอริกเทนฮากกำลังประเมินดาวรุ่งรายนี้อยู่นะครับว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตของกองกลางรายนี้นะครับจะปล่อยแบบยืมตัวหรือเก็บเอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับพัฒนาเองก็ค่อยๆใส่เวลาให้ดาวรุ่งรายนี้ลงสนามนะครับควบคู่กับลงชุดเยาวชนไปด้วยแนวทางคล้ายๆกับพวกไมนูแล้วก็กานาโชอะไรประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้คำตอบแล้วนะฮะส่วนในรายของแฮร์รี่อามาสนะครับถูกคาดว่าจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าก็จากสถานการณ์ในตอนนี้นะฮะมันก็น่าจะมีโอกาสไปไปได้สูงเพราะว่าแบ็กซ้ายเนี่ยถามว่ามันมีข่าวเชื่อมโยงการซื้อไหมมันก็มีนะแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อไม่ได้การเก็บอามาสมันก็เป็น choice ที่ไม่ได้แบบมีผลกระทบด้านลบอะไรนะครับเพราะว่าลุคชอแน่นอนแต่ละซีซั่นก็เจ็บอรอแอดอยู่แล้วมาเลเซียก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็รอดูกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดกลางซีซั่นจะตัดสินใจอย่างไรจะมีการปล่อยแบบยืมตัวหรือไม่ก็รอติดตามกันนะครับข้อมูลเพิ่มเติมจากดีแอตแลนติกเนี่ยเขาก็บอกออกมาอีกนะครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้เอริกเทนฮากจะทำการตัดสินใจว่าผู้เล่นคนไหนพร้อมที่สุดนะครับในเกมพบกับซิตี้ในวันที่สิบนี้นะครับก็มารอดูกันนะฮะว่าใครจะพร้อมมากที่สุดซึ่งตอนนี้ก็มีนักเตะตัวหลักเนี่ยนะฮะกลับมาร่วมฝึกซ้อมตามปกติได้ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะครับก็อาจจะมีบางรายที่เจ็บไปแล้วก็บางรายก็เพิ่งกลับมาแต่ว่าการฟิตซ้อมต่างๆเนี่ยก็จะมีการยกระดับเพิ่มขึ้นส่วนจะเสี่ยงลงเล่นไปเลยไหมทั้งๆที่เพิ่งกลับมาเนี่ยก็อยู่ที่เทนฮากเทนฮากจะหาคำตอบให้ได้ในช่วงสัปดาห์นี้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นนักเตะพวกที่ลงเล่นในช่วงท้ายๆของพรีซีซั่นนี่แหละนะฮะน่าจะเป็นตัวหลักนะครับรวมไปถึงบอร์ดระดับสูงของทางยูไนเต็ดเนี่ยพยายามกำชับพยายามหนุนหลังเอริกเทนฮากแบบเต็มที่แหละเราทราบกันดีนะครับแล้วก็พยายามเน้นในเรื่องที่ว่าอยากให้เทนฮากเนี่ยทำทีมนะครับแล้วก็เอาเรื่องของผลงานในช่วงปลายซีซั่นเนี่ยมาใส่ในฤดูกาลนี้นะครับอย่างเช่นเกมพบกับซิตี้อย่างเงี้ยนะฮะในเกม เอฟ เอ Cup เนี่ยเอาสิ่งต่างๆจากเกมเหล่านั้นเนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็เอามาใส่ในเกมเปิดซีซั่นต่างๆหรือว่าทั้งฤดูกาลนั่นแหละนะครับทั้งเรื่องความมุ่งมั่นเรื่องของวิธีการเล่นต่างๆอะไรต่างๆนะฮะเอาทุกอย่างนั่นแหละนะครับโมเมนตัมจากเกมนั้นน่ะมาใส่ในฤดูกาลใหม่เพราะว่าในเกมที่เราพบกับซิตี้เนี่ยเราก็อย่าลืมนะเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยเราโดนกระแสวิจารณ์ว่ายับแน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นก็คือทางสโมสรของ เราเนี่ยนะครับมีผลงานที่ต่อกรกับซิตี้ได้แล้วก็สามารถเอาชนะซิตี้จนคว้าแชมป์ได้นะครับก็เลยทำให้บอร์ดระดับสูงของทีมเนี่ยนะครับมีการกำชับว่าเอาจุดนั้นมาใส่จุดนี้นะฮะมาใส่ในช่วงฤดูกาลนี้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโยงไปที่ในรายของราบิโอนะครับคือมันมีกระแสข่าว gossip ออกมาก่อนจาก Caught Offside นะฮะก็เป็นสื่อทางด้านฟุตบอลแล้วกันนะครับความน่าเชื่อถือ ห้าสิบ ห้าสิบ เขาก็บอกว่าคุณแม่ของทางอันเดนราบิโอเนี่ยเตรียมเข้าหารือกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เกี่ยวกับการพาลูกชายเนี่ยมาเล่นให้กับทัพปีศาจแดงนะซึ่งราบิโอก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะยังตัดรายชื่อทิ้งไม่ได้อาจจะเป็น choice แบบท้ายๆอ่ะนะฮะที่แบบถ้าเกิดแมนยูไม่ได้แบบเป้าหมายอันดับแรกก็จะเป็นพวกราบิโอพวกรายชื่อลงมาที่ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรมากมายนะครับก็ว่ากันว่าราบิโอเนี่ยก็คือคุณแม่ของราบิโอแล้วกันก็ยังคงมีการเรียกร้องเม็ดเงินค่าจ้างสูงอยู่ดีนะครับอาจจะประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปบวกๆนะมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะแต่ฝีเท้าเนี่ยแน่นอนบางคนก็ชอบแล้วก็เชียร์นะครับคือบางคนก็มองว่าโอเคค่าเหนื่อยยังแพงแต่ฝีเท้าอายุอาจจะมากก็จริงนะครับเริ่มมากแล้วนะฮะแต่ฝีเท้าเนี่ยก็น่าสนใจแต่บางคนก็บอกว่าอย่าเลยนะครับค่าเหนื่อยมันก็เยอะเกินไปแล้วก็อาจจะมองว่าเรื่องของอายุอานามเริ่มมากเอาค่าเหนื่อยจุดนี้ไปทุ่มซื้ออูกาเต้ดีกว่านะครับซึ่งบางคนก็มองว่าทุ่มแค่ค่าเหนื่อยค่าตัวไม่ต้องทุ่มนะครับก็น่าสนใจต่างๆนานานะครับในตอนที่บราบิโอเนี่ยในตอนนี้กำลังมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมหนักๆนะฮะในช่วงซัมเมอร์เพราะว่าเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไปแล้วนะครับกลับมามีข่าวกับแมนยูอีกครั้งซึ่งก็ต้องบอกว่าทางโรมาโน่เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลออกมาเหมือนกันโรมาโน่เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้รับโอกาสการเซ็นสัญญากับราบิโอในช่วงซัมเมอร์นี้นะแต่ว่าในตอนนี้นะครับยังไม่มีความก้าวหน้าซึ่งแมนยูขอมุ่งเน้นความสนใจไปที่อูกาเต้มากกว่านะครับแล้วก็ค่าจ้างระดับสูงโรมาโน่ยืนยันครับว่าราบิโอมีการเรียกร้องจริงนะฮะในแต่ละปีนะค่าจ้างเม็ดเงินสูงอ่ะคือถ้าเกิดนับแบบเป็นสัปดาห์ก็อย่างที่ผมให้ข้อมูลไปนั่นแหละนะครับก็ถือว่าสูงพอสมควรนะฮะคือบางสื่อเล่นเรื่องของเม็ดเงินไม่เหมือนกันนะแต่ว่าสูงแน่นอนเพราะว่าแต่ละสื่อเนี่ยบอกว่าตัวแทนนะครับก็คือคุณแม่ของราบิโอเนี่ยมีการเรียกร้องไว้สูงมากๆนะครับก็เป็นจุดที่โรมาโน่ก็ยังบอกนะว่าก็มีโอกาสนะครับแล้วก็ข้อมูลออกมาจาก Caught Offside เนี่ยก็บอกว่าทางคุณแม่ก็ได้มีการเข้าพูดคุยกับแมนยูอีกครั้งนะฮะคือจริงๆเคยมีการพูดคุยกันไปแล้วในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับซัมเมอร์กันก่อนแต่ว่า ดีลมันก็มาล่มเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินนี่แหละนะครับเรื่องของค่าจ้างที่แบบอาจจะมองแบบไม่ลงตัวนะครับรอบนี้ก็มารอติดตามกันส่วนในรายของทางมัสราอุยแล้วก็เดลิกนะครับการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนี้นะครับซึ่งโรมาโนบอกว่าคาดการณ์กันออกมาว่าจะมีการเคลื่อนไหวจากฝั่งของยูไนเต็ดในอีกไม่กี่วันถัดไปจากนี้นะฮะแล้วก็ทางสโมสรก็ได้มีการชี้แจงให้กับตัวแทนของนักเตะหรือว่าตัวของนักเตะนั่นแหละให้ได้รับทราบนะครับว่าแน่นอนเดี๋ยวทางสโมสรเนี่ยก็คือทางปีศาจแดงเนี่ยจะยื่นข้อเสนอไปให้กับบาเยิร์นอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ได้แบบว่ามีการปล่อยจอยเกี่ยวกับดีลนี้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับตามข้อมูลเนี่ยก็คือแมนยูในเวลาเนี้ยไม่ได้แบบมีการเล็งแบ็กซ้ายไว้เป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุดสำหรับสโมสรในการนำนักเตะรายใหม่เข้ามานะในตำแหน่งดังกล่าวนะครับก็ตอนนี้แมนยูมุ่งเน้นเพียงแต่มาซาอุยเดลิกแล้วก็อูกาเต้แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการปิดดีลสามดีลเนี่ยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งหลังจากนั้นถ้าเกิดเรามาคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งอื่นๆตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าถ้าเกิดแมนยูมีเรื่องของงบประมาณมากพอเหลือๆเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายรายใหม่หรือเปล่าตำแหน่งอื่นๆที่มีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าอย่างเช่นศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งคนก็มีข่าวเหมือนกันนะครับซึ่งทางโรมาโน่ครับก็ให้ข้อมูลออกมานะว่าทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอดทนรอเกี่ยวกับข้อเสนอนะและก็เชื่อได้ว่า Manchester United เนี่ยสามารถปิดดีลนักเตะสองรายนี้ได้อย่างแน่นอนเนื่องจากแมนยูเนี่ยมีความมั่นใจมากนะครับส่วนในรายของแม็กโทเมเน่แมนยูพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่านักเตะรายนี้จะเป็นนักเตะที่เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์มานะว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมอะแต่ว่าถ้าเกิดมีมูลค่าในระดับสามสิบล้านปอนด์เข้ามาเนี่ยทางสโมสรก็พร้อมที่จะพิจารณาการขายเหมือนกันนะครับรวมไปถึงแมนยูจะมีการมุ่งความสนใจไปที่อูกาเต้แบบเต็มที่หลังจากที่มีการเคลียร์เกี่ยวกับกองกลางขาออกนะครับแล้วก็ในแง่ของการเซ็นกองกลางรายใหม่อูกาเต้เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่แมนยูจะเดินเข้าใส่เต็มที่ที่สุดนะครับและหลังจากนั้นบางทีทางสโมสรก็อาจจะมีงบประมาณในการไปดึงโซฟิยานอาราบัตอีกสักหนึ่งคนเข้ามาก็เป็นเป้าหมายเหมือนกันนะฮะสำหรับอาราบัตซึ่งในรายของอาราบัตเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันมีโอกาสเพราะว่าถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงๆนะคืออาราบัตเนี่ยมันเป็นดีลที่ผมตามข่าวก็คือมันเป็นดีลที่ง่ายไปหมดนักเตะรอข้อเสนอพร้อมย้ายนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินทางฟิออค่อนข้างหยอกมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นการยืมหรือการซื้อขาดราคาก็ไม่แรงนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่มเติมให้ก็คือแมนยูต้องรีบตัดสินใจเพราะว่านักเตะก็มีทีมอื่นๆให้ความสนใจเหมือนกันนี่คือเรื่องของอาราบัตนะครับที่มันจะง่ายกว่าทางฝั่งของอูกาเต้ที่เป็นเป้าหมายกลับมาที่อูกาเต้ครับความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอเย่นของอูกาเต้เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ต้องมาทำไฟเขียวเรื่องของระหว่างสโมสรให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับรอติดตามกันในรายของจาดอนซานโช ยูเวนตุสไม่ได้อยู่ในการแข่งขันหรือการแย่งชิงตัวเจดอนซานโชอีกต่อไปนะครับลดให้ความสนใจไปแล้วมีช่วงหนึ่งก็ให้ความสนใจอย่างหนักเหมือนกันแล้วก็ในรายของคาเซเมโร่ยังไม่มีความสนใจอย่างเป็นทางการในตอนนี้จากสโมสรในลีกซาอุที่สนใจคาเซเมโร่นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีกระแสข่าวอย่างหนักก็ตามแล้วก็ในส่วนของวานบิซาก้าข้อมูลจากสกายปอร์ตมีการระบุออกมาว่าเวสต์แฮมกำลังพยายามบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ซึ่งแน่นอนก็เป็นการเซ็นสัญญากับวันบิซาก้านี่แหละสโมสรอื่นๆก็ให้ความสนใจเหมือนกันแล้วก็พยายามเข้าหาทางสโมสรแมนยูแล้วก็มีการเสนอข้อเสนอที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าธรรมเนียมโครงสร้างการจ่ายต่างๆให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้พิจารณาเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างวันบิซาก้ากับเวสต์แฮมเนี่ยไม่น่าจะใช่ปัญหาแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะอยู่ตรงจุดที่ว่าจะจ่ายในรูปแบบแบบไหนเม็ดเงินเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าสโมสรอื่นก็สนใจเหมือนกันบางทีสโมสรอื่นนั้นนอกเหนือจากเวสต์แฮมเนี่ยเขาอาจจะมีเงินที่โอเคมากกว่ามาให้แมนยูก็ได้ก็เป็นดีลที่ถือว่ามีการแย่งชิงกันหลายทีมเหมือนกันนะครับปิดท้ายกันนะครับก็มีนักเตะรายงานตัวเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นฟากุนโดนะครับลุคชอนะฮะก็กลับมารายงานตัวเพิ่มเติมแล้วลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับแล้วก็เจ้าหนูคอบี้ไมนูก็กลับมาเช่นกันนะครับก็ทีมน่าจะพร้อมขึ้นนะครับก่อนเกมที่พบกับซิตี้แต่ว่าจะเป็นตัวเลือกไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะอยู่ที่การประเมินภาพรวมแหละสำหรับเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมงานว่านักเตะเหล่านี้ต้องมีการลงสนามก่อนไหมสักเกม หนึ่งสอง เกมถึงจะไม่เสี่ยงจนเกินไปนะครับรู้แหละครับว่านักเตะเหล่านี้อยู่กับทางสโมสรมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องปรับตัวแต่สิ่งที่มันต้องเช็คละเอียดที่สุดก็คือความฟิตนะครับถ้าเกิดกลับมาแล้วก็ฟิตยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเสี่ยงลงสนามเนี่ยมันเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องซ้อมในระดับแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือว่ามากกว่านั้นน่ะถึงจะพร้อมต้องแยกกันนะครับความเข้าใจเกมความเข้าใจแท็กติกเนี่ยมันคนละส่วนกันนักเตะเหล่านี้เข้าใจอยู่แล้วแต่เรื่องของความฟิตเนี่ยมันคนละส่วนกันนะต้องเช็คความฟิตอีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่แน่บางทีนักเตะเหล่านี้ที่เพิ่งกลับมารายงานตัวความฟิตอาจจะผ่านแล้วก็ได้เทนฮากก็อาโอเคลงไปถือว่ากลับมาทันช่วยทีมพอดีอะไรประมาณนั้นนะครับก็มาเราดูกันอีกรอบหนึ่งตามข้อมูลจาก The Athletic เนี่ยเขาบอกว่าสัปดาห์นี้แหละทางเทนฮากจะตัดสินใจเกี่ยวกับทัพนักเตะภาพรวมในเกมพบกับซิตี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายแต่ทางสโมสรเนี่ยก็อยากเน้นนะคือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับมันเป็นเหมือนกับเป็นแมตช์ที่ยอมกันไม่ได้เสียศักดิ์ศรีกันไม่ได้นะฮะคือมันต้องใส่กันนะครับยอมกันไม่ได้เหมือนกับเกมที่เราเพิ่งพบกับ Liverpool อย่างเงี้ยมันกระชับมิตรแต่ว่าใช่ไหมฮะแมนยูแพ้มันก็ต้องมีเรื่องของสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในเรื่องของแฟนบอลอะไรต่างๆที่แบบโต้ โต้กันไปโต้กันมานะครับมันยอมกันไม่ได้หรอกนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นแมตช์ธรรมดาไม่ซีเรียสหรือว่าแมตช์กระชับมิตรก็ตามแมตช์การกุศลก็ตามก็ต้องแบบเล่นกันแบบเต็มที่มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของทีมระดับท็อปอะไรต่างๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ